สวัสดีครับทุกคน วันนี้ช่องตามหาของดีนะครับผม ตลาดพระเจ้าเก่าที่เดิมเลยครับผม ตลาดพระข้างบ้าน วันนี้มีตลาดพระ ผมได้ทำการไปเดินดูเมื่อช่วงหัวเย็นที่ผ่านมา แหม ไม่คิดเลยว่าจะได้กลับมาอีกเช่นเดิมนะฮะ แต่วันนี้เราได้พระเก่ามาครับผม พระเก่าวันนี้คือ หลวงพ่อเงินครับผม หลวงพ่อเงินวัดบางคลานรุ่นหนึ่ง เป็นยังไงไปดูกันนะครับผม นี่ครับ สวยไหมครับผม ผมเดินไปตู้พระ ผมเล็งเห็นเลยว่าต้ององค์นี้แหละ เก่าครับ พระเก่าเก็บครับผม มองดูปุ๊บ โอ้ย หลวงพ่อเงินนี่หว่า โอ้ นี่ครับ สวยๆแบบนี้นะครับ เก่าๆแบบนี้แหละครับ แท้ไม่แท้ไม่รู้นะครับผม รู้แต่ว่าสวยครับ ชอบมาก ก็เลยจัดมาให้เช่นเคยครับ <laughs> อ่า มา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูกันนะครับ อืม นี่นะครับ อื้อหือ สวยๆอย่างนี้เลยครับเพื่อนๆ สวยๆอย่างนี้เลยครับ นี่ สวยๆเก่าๆเลย ไม่ทราบว่าเจ้าของเดิมเขาได้เคยแกะสักทีเปล่า เดี๋ยวลองส่องดูนิดนึงนะครับ นี่ นี่ครับ สวยๆเลยครับผม อื้อหือ ดูจมูกดูหน้าครับผม อยู่ครบเลย อ๋อ คงความเก่าครับ อื้อหือ เดี๋ยวเราลองแกะดูนะครับ อ่า หลุดแล้วครับ <laughs> มือสั่นนะครับผม นี่ครับ อื้อหือ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าแท้หรือเปล่านะครับผม รบกวนเพื่อนๆที่ดูเป็นช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ นี่นะครับ รุ่นหนึ่งครับผม รุ่นหนึ่ง รุ่นหนึ่ง หลวงพ่อเงิน วัดบางคลาน โอ้โห สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ใครที่ดูเป็นช่วยผมดูหน่อยนะครับ แท้หรือเปล่า ขอเป็นอย่างนี้นะครับ ขอบตัดเป็นอย่างนี้เลยนะครับ อ่า นี่ครับ ดูด้านหน้าอีกสักครั้งสิ อื้อหื ม นี่นะครับ ข้างบ้านครับผม ตลาดพระข้างบ้าน เห็นแล้วชอบเลยซื้อมานะครับ นี่ครับผม น่าจะชัดเลยนะครับ ตาเป็นตา จมูกเป็นจมูก ปากเป็นปากนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ วัดบางคลานรุ่นหนึ่ง โอเคครับ วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ใครที่รู้ว่าแท้หรือไม่แท้หรือเป็นยังไงช่วยคอมเมนต์มาได้นะครับผม สำหรับวันนี้ช่องตามหาของดี ขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ